ตอนนี้เจ้าก็แค่เป้าที่ถูกรดชั้นมาข้าตายแล้วนี่ยังกล้าขึ้นเสียงใส่ข้าอีกหรือหรือว่าข้าคือมาผลที่กล้าขัดใจข้าลุย ที่ชื่อและหน้าตาคล้ายกับข้าหรือเขาถามเจ้านี่คือสมัยใดและอยู่ที่ใดรีบปล่อยข้าซะน,นี่คือต้าเยวียนปีที่ห้าสิบรัชสกชิงหลงต้าเยวียนหรือรัชสกชิงหลงปีที่ห้าสิบถ้าข้าได้เป็นห้องแดงต้าเยวียนข้าจะใช้คำในกระบวนท่าชิงหลงมาตั้งรัชสกนะ เซียนเอ๋เป็นห้องเต้จริงๆแล้วฝ่าบาทพระชนเท่าไหร่สุขภาพล่ะยังดีอยู่หรือไม่พูใดก็รู้ฝาา่าบาทชราม,มากแล้วท้าวรากายอ่อนแอทำเรื่องนี้ไปทำไมกันจุกปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เซียนเอ๋เซียนเอ๋ของข้าป่วยทำอะไรกันนอะ ีหวยรชัชทายาทช่วยด้วยเพคะบกอาจนักเห็นรชัชทายาทแล้วยังไม่คุกเข่าอีก ปีพี่หวยจากไปแล้วข้าอยากพบเสียวเซียนบังอาจเจ้ากล้าเอ่ยนามเสด็จปู่ทหารจับนังรัชทายาทรัชทายาทอาการไม่ดีพะยะค่ะขอเชิญเสด็จกลับบังก่อนเถ่ะพะยะค่ะ ในเมื่อหาเซียวหลังไม่ได้ก็ต้องไปหาคนน้องจิงอ่องล้วกัน น่อเาอยู่นะเจ้าเป็นใครกล้าุบผลข้าฝึกยิงธนูแค่บ่าวคนหนึ่งบางอาจร่วงเกินท่านอองช่างไม่สนกดระเบียบเสี้ยนเลยไม่เป็นไรนะไปขอโทษแม่นางผู้นี้เจ้าว่าไงนะจะให้ข้าขอโทษนางกำนันเหรอบ้าแล้ว จะพูดอีกทีนะขอโทษกับแม่นางผู้นี้ท่านอองข้าว่านะเราโทษนางเลยจะอวดดีอีกไหมทําไมขอโทษละ่ะ ข้าย่อมมีวิธีให้เจ้าขอโทษเจ้าไม่คิดเลยว่าจะมีน้ำยาเมื่อครูข้าประมาทเองอ่ะข้าจะประลองกับเจ้าถ้าแพ้เจ้าต้องขอโทษเจ้าชนะข้าก่อนเถอะตกลงอยากประลองอะไรประลองกระบีนี่มัน ระเบียของเซียนเอ๋อเมื่อก่อนทำไมตอนนี้กลัวเป็นแล้วเหรอตูดดถูกกันนี่เฮ้ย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 โอ้ยโเฮโ้ยโ เฮ้ยเฮ้ยจะมองอะไรอะชายหญิงไม่ควรใกล้ชิดเข้าใจไหมจบแพ้แล้วแต่งตัวให้เรียบร้อยมาขอโทษเฮ้ยขอโทษดังหน่อยไม่ได้กินข้าวหรือไงอุ๊ย้ยขอโทษทีพอแล้วมั้งหากวันหน้าเขาแกล้งเจ้าอีกแล้วก็มาหาที่ตรงกงนะ ขอบคุณนะเสด็จพี่ไปได้นางกำนันไรกิริยาเช่นนี้มาจากที่ใดกันเน่ะพาไปหาเสด็จปู่เจ้าจึงจยากพบเสด็จปู่เหรอแต่เสด็จปู่ป่วยหนักมีรับสั่งห้ามข้าวออกไปไหนนอกจากจวนจริงอ๋องกับตงกงดูเหมือนว่าเซียนเอ๋อกํกำลังปกป้องเหรนเสเพลนี่อยู่พวกเจ้าคิดว่าไงนากกำนันผู้นี้ น่าสนใจดีนะแต่นางคนนี้ไร้กาดนะัเกรงว่าท่านจะคุมไม่ไหวนะสิเธอเจอ้เสด็จปู่ว่าข้าดวงแข็งใตล่าไม่ว่าสตีแบบใดก็คุมได้คนเดียวที่พึ่งได้เกรงว่าจะมีแค่เหลนผู้นี้ฝ่าบาทอาการของฝ่าบาทถ้าจะสุดหนักแล้วหมอไร้ฝีมือจะมีไว้ทําไมที่เจ้ารีบเข้าวังพระเซียนเอ,อ๋เอเพราะฝ่าบาททรงเป็นอะไรหรือ ข้าเขาวังด้วยเถอะนางท่าชั้นต่ำคิดจะพบฝ่าบาทได้ตามใจหรอเจ้าพยายามหลายครั้งจะไปพบเสด็จปู่เจ้าต้องการอะไรกันแน่ข้าข้าแค่เป็นห่วงฝ่าบาทเท่านั้นเรื่องนี้เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงแค่เจ้าพาข้าไปพบข้าจะปลุกฝ่าบาทฟื้นได้แน่แม้แต่ข้าก็ยังจนบัญญานังกำนันเช่นเจ้าจะมั่นใจอะไรได้ เขาเฉียนแลจันตามเงามังกองน้ำสุนฟังลมคบุบแสงแห่งสุสักพวกเจ้าถอยก่อนพ,ะยะ,พะยะค่ะ,ะ,ะ,คะตำแหน่งที่คาถานี่บอกเก็บความลับตระกูลเสียวไว้ใช้ย่ำขับขันเพื่อรักษาชีวิตคาถาบทนี้มีแค่เสด็จปู่กับข้าที่รู้เจ้าคือใครกันแน่ไว้เสด็จปู่เจ้าฟื้นเขาจะบอกเองว่าข้าเป็นใคร ตอนนี้หาข่าเข้าวังได้หรือไม่เสียนเอ๋อพอเจ้าโตแม่จะยกทวนนี้ให้เจ้า ดีไหมเดีสซทวนเล่มนั้นเป็นของที่ทวดแม่ทิ้งไว้เสด็จปู่จึงรักมากอยากพบเสด็จปู่ใช่ไหมตามมา ลัมแ <But> ้วเสียนเออเรียกเสด็จปู C ่เสียนเออได้ยังไงรัชทายาตข้อมูลพยาคามาช่วยหลานบุตรตรีเสนาบดีกรมบุคคล พระตระกูลได้รับโทษจึงถูกลดฐานะเป็นบ่าวไม่เกี่ยวกับราชวงศ์แม้เพียงนิดพะยะค่ะแล้วนางเป็นใครกันข้าขอป้ายที่เข้าออกวังได้ทุกเมื่อเพื่อสะดวกดูแลเซียนเอ๋อบังอาจนักเจ้าแค่บ่าวอนุญาตราชทายานี เห็นป้ายนี้เหมือนได้พบข้าห้ามใครขัดขวางทั้งสิ้นขอบใจหลังเออเจ้าเหลือเชื่อจริงๆเป็นแค่บ่าวกล้าพูดกับองค์รัชทาย,ยาทเช่นนี้รึแต่ข้ารู้สึกว่านางคนรเรียกแบบนั้นอยู่แล้วเจ้าเนะ่ะ ข้ากลับมาล้างแค้นแล้วว่ามาคราวนี้จะพนันอะไรกันอีกถ้าเจ้าแพ้ข้าแล้วก็ต้องแต่งงานเข้าจวนเป็นชายารองได้สิแต่ถ้าเจ้าแพ้แล่ะก็เจอหน้าข้าเมื่อไรต้องเรียกข้าว่าทวดแม่นี่เอาเปรียบข้าเหรอตกลงจะพนันหรือไม่พน,นันสิ ข้าจะกลัวเจ้าเหรอมาเลยท่านอองวางใจยกเว้นเป็นองเหาองค์ปฐมผู้ไร้เทียมทานไม่งั้นไม่มีใครจะสู้ฝีมือทวนข้าได้โปรดชี้นะท่าเด้ชิงหลงขึ้นนะโอ้นี่กระบวนท่าอะไรกันเนี่ย ท่าที่สามชิงหลงสะบัดถางท่าที่เจ็ดชิงหลงขยุ่มล <c oughs> ท่านอองหววแตกเลยในโอกนี้คนที่เคยเห็นชิงหลง13กระบวนมีแต่เซียนเอ๋อเท่านั้นเจ้าข้าจ่ายพันตำลึงนะ <c oughs> ท่านองข้าคืนเงินให้ เรื่องตลองไปหาคนอื่นเถอะยเด็ดจะปัดเลยแค<พ>่ <โอ S 3> ต้องยอมรับเจ้าต้องเรียกข้าว่าทวดแม่แล้วนะไม่ทวดแม่ <S <S ด,ดังๆหน่อยไม่ได้กินข้าวหรือทวดแม่ <S <S จ้าเลนที่หน้ารับ เช่นเออแม่จำได้ว่าตอนเจ้าอายุเจ็ดขวบเจ้าก็เคยป่วยหนักแบบนี้ครั้งหนึ่งตอนนั้นแม่ก็เล่าเรื่องหนึ่งให้เจ้าฟังกันละครหนึ่งมีเต่าตัวหนึ่งแล้วยังมีกระต่ายตัวหนึ่งที่วิ่งไวมากๆทั้งสองตัวตกลงกันว่าจะวิ่งแข่งกันเต่าก็วิ่งชา้ากระต่ายก็วิ่งเร็วมาก แต่สุดท้ายเป็นเต่าที่ไปถึงเส้นชัยก่อนดึกแล้วล่ะพักผ่อนให้ดีนะลูกพรุ่งนี้แม่จะมาใหม่หลังเอ,อือ รัชทายาทรัชทายาท่ทา,ทาบาทหลังนันตาแล้วเสรจปูอยาจ้าว่านางจงใจหรือเปล่าคิดใช้วิธีแบบนี้เพื่อนค่ข้าสนใจนางนางยังให้ข้าเรียกว่าทวดแม่อีกจริงด้วยท่านอองท่านลืมหรือครั้งก่อนตอนประลองนางก็จ้อง ร่างท่านไม่วางเลยสักครั้งอย่างนี้นี่เองแต่ว่านางทำให้ข้าเสียหน้าไปสองครั้งข้าต้องเอาคืนให้หน้าจดจำสักหน่อยลอะท่านอ๋องหรือว่าให้นางรักท่านก่อนแล้วค่อยคให้นางเสียหน้าบ้างแผนดีเลยดีมาก าจะไปเต็มตัวเดี๋ยวนี้เลยแม่นางช่วยหลานนี่คือของควัญที่จริงอองมอบให้เจ้านะจริงสิหลังจากเข้าไปแล้วเจ้าตัวดีนั่นไม่ได้กแกล้งเจ้าแล้วใช่ไหมไม่ต้องห่วงจากนั้นจริงอ๋องก็ไม่แกล้งข้าแล้ว ไหนๆก็ส่งถึงแล้วข้าขอกลับไปรายงานกับท่านอ๋องก่อนข้าไปส่งนะ <c oughs> ได้ดูสิเสอ้อนี่ข้าเพิ่งซื้อมาฮ้ลายพวกบนกล่องนี่ไม่ใช่สัญลักษณ์ต้นจริงอองหรอพี่จิจ๋นจูนี่คงเป็นของขวัญที่จริงอ๋องมอบให้หรือว่าพี่กับจริงอ๋องก็จะได้แต่งงานกันแล้ว <c oughs> โอ๊ยเจออะไรเนี่ย มีหรอหนา้าจริงอง๋องเสดพี่จินจื้อถ้าหนองต้องมาสู่ขอแน่แน่ได้ไปสิไปเลยไปเลยมาช่วยหลานใครจะแต่งกับเจ้าฮะฮหอ แบ่งเงินกับข้าหรืออืมยิ้มแล้วแปลว่ามีใจให้ข้าจริงๆสินะไอเด็กบ้านี่เก่งากนะพ่อแม่ใช่ไหมอย่าจะตีข้าวันวันอัศเกลเดย์จะตีข้าอย่าตีจะสั่งสอนเจ้าแทนเสด็จปู่เฮยข้าผิดไปแล้วโทษยากข้าผิดไปนะเลิกวิ่งหนีหรือผิดไปแล้วทวดแม่แล้ววิ่งหนีเหรอเฮ้ยข้าผิดไปแล้วทวดแม่จะวิ่งหนีอย่างไร นี่เจ้าเป็นใครกันแน่กลับไปทบทวนตัวเองสเจ้าได้กลับก็กลับไปแล้ว ต่อไปนี้อย่าใช้กลุบายร้ายๆอีกสุดท้ายจะหวนมาทำร้ายตนเจ้าก็ถูกลดขั้นเสแสร้งอะไรกันปกติเย็นชากับพวกเราก็ช่างเถอะแต่วันนี้ถึงกับกล้าดูหมิ่นท่านจริงอองว่าไงจริงอองไม่คุ้นควรกับเจ้าอยากจะเป็นฮองเฮาเหรอใครๆก็รู้ฝ่าบาทน่ะใกล้จะสิ้นพระชนแล้วต่อไปถ้ายังกล้าแช่งฝ่าบาทอีกข้าจะฉีกปากเจ้า อวดอะไรกันถ้าเจ้ามีฝีมือจริงก็ไปขับร้องหนะ้าประเทนสิฝ่าบาทเคยมีพระราชองค์กันใครร้องเพลงบ้านเกิดของเทาองปฐมได้จะตบรังวันเพลงนั้นชื่ออะไรนะเหมือนจะชื่อเรวกวงเหยาวใช่แล้วเยวีกวงเหยยงยวเหตกวงเหยาวหรือมันก็แค่ทํานองที่คาด้นสดเพื่อกล่อมเสี้ยนเออบนโลกนี้ไม่น่ามีใครร้องได้อีก เน่เจ้าุณคนที่รัชทายาทโปรดปลานมากสินะถ้าหากต้องการเข้าฟอฟ่าบาทคงต้องรอสักพักตอนนี้หมอหลวงจับชิปจรอยู่ นุภปะลยาดื่มเถอะออด้วยเหอเด็ดแมนัาจะตีข้าเด็ดพ่อ้ากลัวแม่ทางช่ยหลานเจ้าจับทนฝ่าบาทบมวซั่วก็ช่างใหญ่เจ้าชับระบาทนัก ถ้าทำให้รุ่ยเอ๋อบาดเจ็บจะทำยังไงดีล่ะแม่นางช่วยหลานเจ้าควรอธิบายให้ข้าฟังหน่อยไหมข้าคิดว่าเจ้าคงพึ่งพาได้ไม่คาดว่ากลับเป็นแบบนี้ตาถั่วจริงๆข้าต้องไปเยี่ยมฝ่าบาทก่อนเรื่องที่เหลือฝากเจ้าจัดการแล้วกันฮะไปนแค่นางกำน,นันถต่กล้าพูดเช่นนี้เจ้าเธอราชทายาทด,ดังเบาด้าน,นลูกเกินท่านเสียกริยามาก ต่อไปเจ้าและรุ่ยเอ,อ๋อก็อย่าไปยุ่งกับนางบ้าตำอยยนี่เป็นใครกันแน่รัชทาย,ยาทถึงได้ปกป้องเซียนเอ,อ๋อลูกยากฟังแม่ร้องเพลงแ่๊กวงเหยี่ยาใช่ไหมแม่จะร้องเดี๋ยวนี้ฟ 月皎皎，宝宝要睡觉，虫儿唱。

ทางมองผิดไปหรือเปล่าแต่ว่าชิบัจจนเมื่อจะดีขึ้นบ้างแล้วมีวี่แววได้สติเพียงแต่วันฟื้นนั้นยังไม่แน่ดีขึ้นก็ดีแล้วลกล้าแกล้งข้ากับเสด็จแม่จะเจอได้ นุ à, giờ, a, ้ภรรยานุภรรยาช่วยเก็บดอกบัวให้ด้วยเออได้ไหมข้าอยากเอาไปให้ถ้วยอยุดตรงนั้นนะจะดอกบัวนั่นแหละช่วยด้วยช่วยข้าด้วยไปก่อน้ รัชทายาทถ้าต้องให้ความเป็นธรรมลูกข้านะแม้แต่ก่อนด้วยเออจะเคยทำผิดกับแม่นางแต่ก็ไม่น่าจ,จะใจร้ายทำร้ายชีวิตลูกข้าเซลหลังเจ้าคิดว่าอย่างไรกล้าเอ่นอยนามรัชทายาทตรงๆเหรอมาช่วยหลานเพราะเห็นแก่เสร็จปู่เราถึงได้ให้เกียรติเจ้าตลอดแล้วเจ้าจำเป็นต้องมาทำร้ายลูกข้าหรือ ข้าไม่ยอมหรอกที่หญิงใจอมหิตแบบนี้จะอยู่ข้างกายเสด็จปู่วางป้ายของข้าไว้แล้วใส่หัวไปเซียวหลังเรื่องแค่นี้เจ้ายังแยกแยะไม่ออกงั้นก็ควรทิ้งตำแหน่งรัชทายาตอนนี้บังอาจมาช่วยหลานแผ่นดินเซียวตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นางกำนันัอย่างเจ้าได้ตัดสินละ่ะจับตัวนางไว้ เมื่อสักครู่ข้าได้ยินเสียงคนหนึ่งคล้ายๆํำเพลงเย่กวงเหยาข้างหูข้าเสียงนั่นคุ้นเคยมาที่ฝ่าบาทบ่าไบกลงหมายถึงแม่นางมาช่วยหลานนางกำนันจับตรงกลงพพะยะค่ะเพลงเย่กวงเหยามาช่วยหลานเร็วพาข้าไปหาสเสด็จแม่ 哎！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  ปล่อยสอนกระบวนที่สิบสามชิงหลงเถิงเยียนกระบวนที่13บชิงหลงเถิงเยียน สเสด็จมาเสียดเออโอ้โอสเสด็จมาคลิกลิงด้านล่างเพื่อชมซีรีส์เต็มเรื่อง